สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับเนยและเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะกับโครงการรนารมย์ เดอะคัลเลอร์นะคะซึ่งโครงการนี้เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะอยู่ติดกับถนนเส้นหลักนะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะอาทิเช่นเซ็นทรัลพลาซ่าระยองนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะคะแล้วก็ยังอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าค่ะอย่าง CK Plaza ปลวกแดงและเมกาโฮมปลวกแดงอีกด้วยรวมไปถึงแล้วนะคะก็ยังอยู่ไม่ไกลค่ะจากสถานศึกษาอย่างโรงเรียนอัสสัมชัญระยองค่ะด้านในโครงการนะคะเรามีระบบรักษาความปลอดภัยค่ะโดยรปภ.ตลอด 24 ชั่วโมงลูกบ้านเนี่ยสามารถผ่านเข้าออกนะคะด้วยระบบคีย์การ์ดค่ะแล้วก็ยังมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นทั้งสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่นอีกด้วยส่วนสำหรับตัวบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวตอนนี้ตามเนยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่หน้าบ้านเลขที่ 888/60 นะคะ เป็นทาวน์โฮม 1 ชั้นค่ะ ขนาดพื้นที่ 22.4 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ด้านหน้าตัวบ้านจอดรถได้ 1 คันค่ะ ส่วนสำหรับด้านในจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้ตามเลยเข้าไปชมกันได้เลยค่ะ เข้ามาด้านในนะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องโถงค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะอาทิเช่นโซฟาโต๊ะรับแขกชั้นวางต่างๆค่ะเดินลึกมาด้านในตัวบ้านนะคะก็ยังมีพื้นที่ค่ะซึ่งสามารถจัดวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะมีการต่อเติมเรียบร้อยแล้วค่ะมีการปูพื้นทำหลังคา มีเคาน์เตอร์และซิงค์ล้างจานนะคะซึ่งคุณผู้ชมสามารถจัดทำโซนนี้เป็นพื้นที่โซนครัวค่ะและพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ พามาชมห้องแรกนะคะเป็นห้องนอนหลักค่ะซึ่งอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านมีขนาดที่กว้างขวางค่ะสามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้หลากหลายนะคะเตียงนอนได้ถึงขนาด 6 ฟุตค่ะเพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์อื่นๆไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าต่างๆนะคะแล้วก็สำหรับห้องนี้เนี่ยจะมีประตูบานสไลด์ค่ะสามารถเดินออกไปเป็นระเบียงด้านหน้าตัวบ้านได้ค่ะ อีกหนึ่งห้องจะอยู่บริเวณด้านหลังนะคะ มีขนาดที่ใกล้เคียงกับห้องแรกเลยค่ะ คุณผู้ชมสามารถจัดทำห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิกท่านอื่นๆ ภายในบ้านได้ หรืออาจจะดัดแปลงค่ะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ อาทิเช่น ห้องทำงาน ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องพระได้ค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านรนารมย์ เดอะคัลเลอร์ เริ่มต้นที่หน้าโรงพยาบาลปลวกแดง จากนั้นขับตรงตามทาง 1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการนี้ถูกใจคุณผู้ชมกันไหมคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดค่ะที่สนใจอยากจะแวะเข้ามาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ทางช่องทางของ Facebook JAssetManagement ช่องทางของ YouTube ค่ะ เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement และช่องทางของ TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ รวมถึงตอนนี้เนยฝากไว้ด้วยนะคะ กับอีกหนึ่งช่องทางใหม่ล่าสุดเลยนั่นก็คือแอปพลิเคชันบ้านๆให้คุณดาวน์โหลดฟรีค่ะ ไม่ว่าจะใช้ iOS หรือว่า Android ภายในแอปพลิเคชันนี้นะคะ คุณก็จะได้พบกับทรัพย์พร้อมขายสภาพดีมากมายค่ะ อาทิเช่น บ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่า พร้อมทั้งเรายังมีบริการให้คำปรึกษาและยื่นกู้สินเชื่อฟรีอีกด้วยค่ะ ส่วนสำหรับ EP หน้าพวกเราจะพาไปชมที่ไหน รอติดตามกันได้เลยนะคะ วันนี้หมดหน้าที่ของเนยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ